สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวชมวัดนะคะ วัดพุทธารามลีด ที่เมืองลีดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ อันนี้หน้าวัดนะคะ วัดพุทธารามนะคะ เมืองลีดนะคะเพื่อนๆจ๋า เพิ่งบูรณะเสร็จนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ พาเดินไปดูใกล้ๆนะคะ วัดนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากวัดที่เจ๊ไก่มาประจำนะคะ อีกวัดที่เจ๊ไก่มาประจำนี้ก็จะเป็นวัดมัชฌิมารามนะคะ อันนี้คือวัดพุทธารามนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ สวยนะ ถ่ายให้ดูวัดล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเราถ่ายให้มาดูด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นรอบๆบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะมีงาน จัดงานพระป่ากฐินก็จะบริเวณหน้าวัดได้เลยค่ะ แล้วก็รอบๆตัวอาคารนะคะ เห็นไหมคะ ถ่ายเร็วไปไหม จะมีที่นั่งนั่งได้ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะเพื่อนๆให้มาดูป้ายใกล้ๆนะคะ นี่นะคะวัดพุทธาราม วัดพุทธารามเมืองลีดนะคะเพื่อนๆจ๋า ป้ายทองสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ